ครับ สวัสดีครับ ผมธราธรนะครับ ก็วันนี้มากับตัวมีดสปริงตัวใหญ่รุ่นใหญ่นะครับ ยี่ห้อ Microtech นะครับ รุ่น Halo 6 นะครับ Halo 6 หรือ Halo 6 นะครับผม ก็จะเป็นรุ่นที่ตัวเนี้ยมันจะมีตัว ป้องกันนิดนึงนะครับ ป้องกันการกดปุ่มนะครับ ต้องสไลด์มันลงมาก่อนนะครับไอตัวเดือยเนี่ยนะครับ ทีนี้เวลาเก็บก็จะต้องใช้2มือนะครับ อีกมือหนึ่งก็ มากดตรงนี้นะครับ อันนี้ก็สไลด์ลงแล้วก็กดลงไปด้วยนะครับ ทีนี้บางคน บางท่านซื้อไปแล้วปุ่มมันจมนะครับ ก็อาจจะต้องหยอดน้ำมันให้มันซึมๆตามปุ่มเนี่ยนะครับผม แล้วก็ ชโลมน้ำมันนิดหน่อยนะครับ ที่ก้านข้างล่างนะครับ แล้วก็ที่ใบนะครับ แล้วก็วิธีแก้ก็ ถ้าไม่แกะนะครับ ก็ลองวิธีนี้ดูก่อน หลังจากชโลมน้ำมันแล้วนะครับ ก็กดสไลด์ปกติครับ เดี๋ยวนะครับ ผมไม่ค่อยถนัดเดี๋ยวแป๊บนึง ข้างนี้ดีกว่าอย่างนี้นะครับ ก็ กดไอ้ติ่งเล็กๆนี่ให้มันลมมันจะตึกๆนิดนึงนะครับ กดปุ๊บระวังหนีบมือตัวเองนะครับ ให้มันกระทุ้งกลไกเข้านะครับ แล้วก็เป็นการ สะเด็ดน้ำมันด้านในนะครับผม ใบนี้ก็เอาน้ำมันหยอดซึมๆให้มันลงไปนะครับผม แล้วเราก็ทำสักอย่างนี้สัก 2-3 รอบนะครับ มันก็จะลื่นขึ้นกดง่ายขึ้นนะครับ ปุ่มจากที่เคยจมมัน ก็จะดีดตัวขึ้นมานะครับ มันอาจจะขัดกับไอตัวขอบมันนิดนึง หรือว่าติดสีนิดนึงนะครับ ถ้าใหม่ๆหน่อย ท่านก็ กดย้ำๆลงไปนะครับ พอเป็นร่องปุ๊บเนี่ยเอาน้ำมันหยอดลงไปนะครับ ให้มันนี่กระเด็นออกมาแล้วกันน้ำมัน ครับผมพอผมใส่แล้ว มันก็ลื่นปื๊ดๆนะครับ มันก็จะลอยๆขึ้นมาแล้วนะครับ ปุ่ม ครับผม แต่ตอนกดเนี่ย ถ้าเรากดตรงๆเนี่ย มันจะมีระบบป้องกันมันไม่ให้ปุ่มลง เดี๋ยวผมเอาใบเก็บให้ดูนะครับ นิดนึงนะครับ คือถ้าเรากดตรงๆเนี่ย มันจะไม่ลงนะครับผม หรือกดขยี้ขยี้มันเดี๋ยวไอ้ตัวข้างในมันจะง้างนะครับ วิธีอันนี้ผมกดให้ดูไม่ได้แรงมากนะครับ ถ้าแรงกว่านี้เดี๋ยวมันจะพังนะครับ กลไกอาจจะค้างอาจจะต้องเปิดแก้นะครับ ก็วิธีเปิด ก็ไอ้ติ่งเล็กๆเนี่ยนะครับมันเป็นตัวกันแบบว่าเราไปใส่แล้วเราไปกดโดนอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ออกนะครับ วิธีการก็คือสไลด์ลงมากดไปด้วยนะครับ ไวนะครับแรงนะครับจับดีๆนะครับผม ครับผม ก็ลองเบื้องต้นลองเอาน้ำมันหยอดดูก่อนนะครับ น้ำมันที่ท่านมีนะครับให้มันลื่นๆมันๆแล้วก็เดี๋ยวเราก็เอาผ้าเช็ดออกนะครับพอมันสะเด็ดน้ำมันข้างในแล้ว กลไกมันค่อนข้างจะแน่นนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ถ้าท่านแกะดูข้างในเนี่ยไอ้น็อตพวกนี้อย่าไปขันแน่นนะครับขันแน่นปุ๊บเนี่ยไอ้ตัวใบกับไอ้ตัวกลไกข้างในกับ แท่งเนี้ยมันจะ ไปหนีบกันนะครับ อยู่ข้างในต้องขันหลวมๆนะครับถ้าแน่นไปฝืดไปก็ท่านก็ลอง คลายมันออกนิดนึงนะครับสักครึ่งรอบหมุนของน็อตเนี่ยนะครับ แล้วก็กระทุ้งมันขึ้นไปให้มันเข้ากลไกเข้ากึ๊บครับกึ๊บครับอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ต้องเข้าสนิทนะครับ ท้ายด้ามเนี่ยพอดีดขึ้นไปแล้ว ถ้ามันไม่สนิทหรือปุ่มมันจมเนี่ย ถ้าวิธีนี้ยังไม่ได้อีกก็ต้องเปิดแก้ดูแล้วแหละปุ่มน่าจะเสียไปละ ปุ่มน่าจะ งอโก่งหรืออะไรสักอย่างเพราะเราอาจจะไปกดตรงๆมากเกินไป ต้องกดสไลด์เอียงๆนะครับ ให้ปุ่มล็อกมันลงมานิดนึง เราถึงจะกดลงไปได้เนี่ยมันมีนิดนึงเห็นไหม ถ้ากดตรงๆมันจะขัดกันอยู่ตรงขอบนิดนึงครับ แล้วก็จริงๆมันต้องอย่างเงี้ยนะครับมันถึงจะกดได้ ถึงจะดึงได้นะครับ ทำอย่างนี้ก็ได้นะครับก็ช่วยให้มันหล่อลื่นมานิดนึงนะครับ ตบเข้าไปเหมือนเดิม กดใช้สับเข้าไปเลยนะครับ ไม่ต้องเกรงใจนะครับแต่ว่าต้องให้มันถูกจังหวะแล้วก็กดให้ถูกต้องนะครับ ไม่งั้นมันปุ่มมันอาจจะค้างอาจจะจมได้ น้ำมันช่วยได้ใน step แรก step 2ก็แกะเปิดดูนะครับไม่ดีดไม่กระเด็นอะไรนะครับถ้าเปิดนะครับก็ค่อยๆดูค่อยๆเปิด แกะดูว่ามันตรงชิ้นส่วนไหนมันอยู่ตรงไหนนะครับผม อันนี้มันของใหม่นะครับผมไม่ใช่ของผมนะครับอันนี้ผมเอาไปขายนะครับผมก็ มากดให้ดูเฉยๆนะครับว่า มันโอเคในระดับนี้แล้วก็วิธีแก้ไขเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ลองดูนะครับเผื่อท่านซื้อไปแล้วมันจะสะดุดติดขัดตรงไหนแล้ว มัน เยินหรืออะไรก็ทักมาได้นะครับผมพยายามหาวิธี ช่วยดูแลให้อยู่นะครับ ช็อปอย่างนี้นะครับ กดลงกดลงแล้วก็ กดให้มันจมลงไปนะครับแล้วก็ปล่อยมันก็จะดีดตึ้งขึ้นมาเลย นี่น้ำมันกระเด็นขึ้นมาเลยนะครับ อารมณ์ประมาณนี้นะครับ ลองดูครับ ก็อันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับเหลือเล่มสุดท้ายนะครับขายดีนะครับถ้าของจริงนี่10,000 กว่าบาทนะครับ ก็ Copy from China นะครับถ้า มีใครดูอยู่นะครับ ไม่ใช่ของแท้นะครับแต่หนักแน่นครับแข็งแรงทนทานบึกบึนนะครับ ใหญ่เกินมือนะครับอันนี้ ก็เป็นรุ่นที่แบบสะใจไปเลยนะครับผมถ้าใครชื่นชอบก็ ทักมาได้นะครับ Facebook YouTube Instagram TikTok มีหมดนะครับแล้วก็ขายใน Shopee Lazada นะครับผม โอเคครับสนใจทักมาครับในไลน์ก็มีนะครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ